สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับวันนี้นะครับมาดูเรื่อง Quest แล้วก็สกุลเงินในเกม Dragon's Prophet กันดีกว่านะครับเบื้องต้นนะครับ Quest แบ่งออกเป็น3ประเภทด้วยกันนะครับ1ก็คือ Quest เนื้อเรื่องนะครับจะเป็นเครื่องหมายตกใจสีเหลืองนะครับบนหัว NPC 2 เป็น Quest ทั่วไปนะครับจะเป็นเครื่องหมายตกใจสีเขียวนะครับผม Quest นี้ก็ทำหรือไม่ทำก็ได้นะครับแต่ว่าทำดีกว่านะครับเพราะว่าได้อะไรเยอะแยะเลย นะครับ3ก็คือเป็น Quest ประจำวันนะครับตกใจสีฟ้านะครับซึ่ง Quest นี้จะได้ รางวัลเพิ่มเป็นเปลือกหอยมาด้วยนะครับผม ซึ่ง quest ประเภทสีฟ้าเนี่ยนะครับสามารถทำได้แค่15ครั้งต่อวันเท่านั้นนะครับ15 quest ต่อวันครับขออภัยแต่ว่า มันมี item ที่ชื่อว่า Daily Quest Reset Ticket นี่นะครับสามารถ Reset Daily Quest ได้ครับผม เป็นอีกช่องทางในการเก็บเลเวลที่ดีนะครับผม เรื่องของการทำ quest นะครับ ก็ไม่มีอะไรยากเท่าไหร่ครับเพราะว่ามันมีบอกอยู่ใน map หรือ minimap อยู่แล้วนะครับว่าเราต้องไปสำรวจอะไรไปฆ่าตัวไหน ที่ไหนยังไงนะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับวงเหลืองเนี่ย จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการสำรวจนะครับวงแดงก็คือการฆ่านะครับผม ซึ่งจะมี quest บางประเภทนะครับที่เกี่ยวข้องกับ Public Event ด้วยนะครับ Public Event ก็คือ สัญลักษณ์รูปดาบไขว้นะครับนี่ครับ ประมาณว่าเราต้องทำ Public Event เพื่อ เรียกบอสออกมานะครับแล้วก็จัดการอะไรอย่างนี้นะครับพักหลังๆเนี่ยจะมีบ่อยมากนะครับ quest ประเภทนี้นะครับผม ทีนี้ครับเรามาดูสกุลเงินในเกมกันบ้างดีกว่านะครับ เริ่มด้วยอันแรกครับ gold ก็คือเงินปกตินะครับผมไม่มีอะไรมาก diamond ก็คือสิ่งที่เงินที่ใช้ซื้อใน item mall นะครับเปลือกหอยเนี่ยเป็นรางวัล Daily Quest นะครับซึ่งเราสามารถเอาไปซื้อของ ใน item mall ก็ได้นะครับมันจะมีของที่ใช้หน่วยเงินนี้ซื้ออยู่นะครับเดี๋ยวดูนะครับ นี่นะครับ เราไปที่แถบนี้นะครับเปลือกหอยมีของนี่ไม่ใช่น้อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก dragon item นะครับสัตว์เลี้ยง costume นี่นะครับของใช้ทั่วไป นะครับของที่เกี่ยวกับการ teleport นะครับผม นี่ครับเพื่อนอันนี้เจ๋งมากนะครับ เราสามารถ ซื้อมาแล้วก็ให้ของขวัญเพื่อนนะครับเอาแต้มไปหมุนสล็อตได้นะครับผม อันนี้คือ แต้มเปลือกหอยของ Daily Quest นะครับผม ถัดมาครับเป็น น่าจะเป็น แต้ม Adventure นะครับก็คือเป็นแต้มที่ได้จากรางวัล Public Event นะครับพอจบ Event หนึ่งเขาก็จะให้รางวัลมาเป็นเงิน EXP แล้วก็เป็นแต้มนี้นะครับผม นี่นะครับพวก Public Event ทั้งหลายทั้งแหล่นะครับ แค่เดินเข้าโซนไปก็คือทำได้เลยนะครับไม่ต้องรับ ซึ่งพอเรามีแต้มแล้วเราก็มาซื้อของที่นี่ได้นะครับ นี่อยู่กลางเมืองอาดิเซียเลยครับผม ไม่ว่าจะเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์นะครับ หรือพวกนี้ก็มีนะครับหิน attribute นะครับผม เอาไว้ทำ option กันนะครับ
I look forward to your return.
นี่นะครับซื้อตรงนี้ ถัดมาเลยดีกว่าครับเป็น แต้มเพื่อนนะครับอย่างที่บอกไปก็คือ เราสามารถส่งของขวัญเนี่ยเพื่อ แต้มเอาแต้มได้นะครับแล้วก็เอามาหมุนสล็อตตรงนี้นะครับซึ่งมีไอเทมน่าสนใจมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดกล่อง costume นะครับอันนี้ให้ยกเซตนะครับบอกไว้ก่อน มีไข่มังกรด้วยนะครับโอ้โหเยี่ยม catalyst นะครับไว้สำหรับการ craft ไอเทมอย่างนี้นะครับ ทุกอย่างเนี่ยโอ้ถ้าเกิดเป็นแบบสล็อต50นะครับก็จะบีบไอเทมลงมานะครับให้เราหมุนสล็อตกัน ไอเทมเมื่อกี้นี้ยังได้จากการ login ด้วยนะครับ ถัดมาครับเป็น Vanquisher นะครับเป็น แต้มที่ได้เป็นจากรางวัล Cooperative Combat นะครับผมให้มาคุยกับ
The word on the street.
NPC ตัวนี้นะครับจะมีบอกว่าสามารถแลกอะไรได้บ้างนะครับ นี่ ส่วนวิธีการ
Proceed with caution.
เข้าไปสู้นะครับก็นี่คือตัวนี้ครับ
A friendly duel. Fear is our greatest
จะให้เราเข้าไปที่ Column of the Prophets นะครับผม
I may you never.
ซึ่งเป็นคล้ายๆกับ หอคอยไต่ ไปเรื่อยๆนะครับสู้ไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับซึ่งแนะนำให้มากันเป็นปาร์ตี้จะดีกว่านะครับอันนี้
Can I have a word?
ผมมาลุยคนเดียวนี่รู้สึกว่ามันยังยากเกินไปนะครับ
Elder Dragons.
สามารถมี NPC ขาย buff ข้างหน้าด้วยนะครับนี่ ก็จะมีจับเวลานะครับ เคลียร์ศัตรูเป็น รอบๆไปนะครับผม ศัตรูนี่ก็ เท่าเลเวลเรานะครับผม แต่หนักสุดก็คงเนี่ยครับพวก skill ลมทั้งหลายแหล่นะครับโหอันตรายมากนะครับผม ยิงเราขึ้นไปสูงเนี่ย ศัตรูจะเยอะแล้วก็เก่งมากนะครับผม นี่นะครับ พอสู้ๆไปสักพักหนึ่งนะครับมันจะมีการ ส่งกำลังเสริมมานะครับสำหรับ พวกศัตรูนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องรีบ เคลียร์ศัตรูที่มีอยู่ด้วยนะครับนี่นะฮะ ศัตรูจะมาถึงใน10วินะครับ ก็หลังจากเรียบร้อยแล้วนะครับจะได้ไอเทมตัวนี้มาครับเป็นสมบัติ ซึ่งเปิดแล้วจะได้แต้ม Vanquisher มานะครับผม
Maybe you can help.
ประมาณนี้นะครับสำหรับ แต้มนี้ครับ ถัดมาครับWar Force นะครับก็เป็นแต้มสำหรับ
Strength be with you.
ทำสงครามชิงดินแดนนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เปิดนะครับเดี๋ยวรอนะครับผม Dragon Rune นะครับก็เป็นแต้มจาก Dragon Arena หรือ Dragon Tournament นะครับเอามา Evo มังกร Ruby นี่คงเป็น โบนัสพิเศษจากไอเทมมอลอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม นี่ก็ประมาณนี้แล้วครับสำหรับเรื่อง Quest แล้วก็สกุลเงินในเกมนะครับไปลองกันดูนะครับ www.dpo.in.th นะครับวันนี้ผมขอตัวไปก่อนครับผมสวัสดีครับ